สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ อ้าว คลิปนี้บ่าวกรก็พาพี่น้องมาพบพ้อกันครับกับเศียรพ่อแก่นะครับเนาะ เป็นงานเลี่ยมกันน้ำครับ เศียรพ่อแก่ ชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบในการเลี่ยมลำบากอยู่นิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังกันเด้อครับเด้อ อ่ะ มาบัดที่นี้ครับ มาฟังการอธิบาย นี่นะครับเนาะ สำหรับเศียรพ่อแก่องค์นี้ครับ เห็นไหมครับ สวยงามบ่นะฮะเนาะ เป็นงานลักษณะแบบนี้ครับผม เป็นหยังบ่าวกรจึงว่าค่อนข้างที่จะทำลำบากนะครับ คือว่าโจทย์ของลูกค้าเอามาให้บ่าวกรอีสานพาเลาะเนี่ยได้เลี่ยมครับ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เอาให้แบบสวยงามและโดดเด่นนะ ให้มันเด่นทั้งสองอย่างสองแบบ ให้มันดูดี ว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ดูดีและสวยงามนะ บ่าวกรก็ โอ้ นั่งคิดสิเฮ็ดจั่งใดน้อ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คิดจั่งใดก็บ่ออก คิดจั่งใดก็บ่ออก ก็เลย โอ้ย สมองอีคิวซัง ว่าซั่น ช่วยข้าด้วย ว่าซั่นเด้ ก็เลยแบบขึ้นมานะครับเนาะ นี่ เป็นลักษณะนี้ครับบัดนี้ บ่าวกรก็ขึ้นบล็อกครับ ใส่เศียรพ่อแก่นี่แหละครับ วาดบล็อกวาดแบบตามรูปเลยนะครับ ขึ้นบล็อกมาตามรูปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็มาปั๊มขึ้นบล็อกหน้านูนหลังนูนปกตินะฮะ แต่ว่าก็ได้เอามือดันซอยนะครับ ดันนูนช่วยนะครับ เพื่อให้งานมันดูดีครับ แล้วก็พอนั่นแล้วเนาะ แกนกลางเฮาเฮ็ดจั่งใดนะ แกนกลางนี่บ่าวกรล็อกหนานะ ใช้ 8 มิลครับในการล็อกนะ รวมหน้าหลังนำก็เป็น 10 มิลพอดีครับ ใช้ในการล็อกก็หนาเติบนะฮะ เห็นบ่ครับ ถือว่าหนา เพราะว่าเนี่ยครับ ด้านหลังเพิ่นฝังแม่นอิหยังแด่ก็บ่รู้นะครับเนาะ เครื่องรางอิหยังของที่นั่นที่เพิ่นนั่นมานั่นแหละครับเนาะ นี่ เพิ่นเอามาฝังครับ แล้วมันหนาบัดทีนี้ครับ คันหนาบัดทีนี้ปัญหามันก็คือว่าตรงเนี้ยเป็นล็อกเก็ตนะ แผ่นทองแดงเนี่ยก็หน่อยเดียวครับ พอผมสิล็อก มันเฮ็ดจั่งใดคันสิเอาบางแม่นบ่ พอล็อกเสร็จปุ๊บ ด้านหลังเราก็ต้องได้เสริมครับ พอเสริมแล้วบัดนี้ มันจะไม่สมดุลกันนะ มันบ่สมดุลกัน ผมก็เลยต้อง ได้ใช้แกนกลางให้หนาครับ เพื่อจะให้งานออกมาสมูทกันนะ แล้วก็สมดุลกันครับ เลยต้องได้แต่งมานะ ก็เลยเป็นในลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ก็โดดเด่น เด่นจั่งใดวะตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะ เพราะว่าอันนี้ก็สิเป็นการหักเหของแสงนำล่ะครับ นี่ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ครับ แสง ปรับแสง พอต่อแสงแดดครับ ต่อแสงแดดได้ก็สิออกมาในลักษณะนี้ครับ วิบวับวิบวับครับ เพราะว่ามุมหักเหครับ ข้างหน้าใส ด้านหลังใส ตรงกลางใสครับ แต่ขอบเป็นสีครับ บัดนี้พอตกต่อแสงแดดครับ ออกเป็นประกายเลยนะ มุมหักเหของแสงก็สิออกนะครับ แสงสีสะท้อนนะ ก็เลยทำให้งานโดดเด่นขึ้นนะ ทั้งด้านนอกและด้านในครับ ทั้งชิ้นงานและทั้งกรอบนะ เห็นไหมครับ นี่ละก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ สำหรับผลงานครับ ใผชื่นชอบผลงานบ่าวกรก็กดติดตามนะ หรือว่าอยากจะได้งานเลี่ยมพระก็สามารถทักทายบ่าวกรได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ บ่าวกรขออำลาพรากจากพี่น้องไปสักก่อนครับผม สวัสดีครับ